นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตา ตาปิตุอุปาทานังกันรา กันตโยเวทิตาติสาทโวดุราสัพปุริสัตตังหลาย ตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยผู้มักใฝ่ต่างดีตามประเพณีแต่ก่อนเพื่อมาฮือย่อนตามลาย บัดนี้ไม่มีญาติกาพี่น้องพร้อมโดยลูกเต้า วงศาหลวงลายมวลหมู่เข้ามาสู่สถานกตาม บุญตานพร่ำพร้อมรักษาศีลน้อมฟังธรรมอานิสงส์น้อม มีอยู่ผู้ค้ามวลหมู่ยิ่งใจ จากอุทิศตายไปหาผู้มรณะ อันจุติตายภาคนาขอบุญเก่งกาได้ไปสู่คือได้อยู่เจยบาน ขอเป็นยานผาเสริฐนำเมื่อเกิดที่ดีเดเตอภควา อ่านว่าพระพุทธเจ้าสอนคนหนุ่มเฒ่ายิ่งใจได้จำไม้ข่าวหูถึงเผ่าผู้มีกุล คือเกื้อหนุนเผยแผ่ยังพ่อแม่สองขาว่ามาตาปิตา อุปทานองดังนี้ได้แก้วจี้ขีญาว่าคนดอย นะหนุ่มเฒ่าปฏิบัติตนเจ้าปิตามารดาแม่ไทยเฮอต้านใดสุขีนับเป็นกองดีเลิศแล้วแปรฮือแกดแก้วตั้งพานจากได้เจยบานจากนี้และจากนาและนาอ่อนว่าปิตามารดา นั่นใส่มีกุลต่อลูกไทยหลายประการดังพระพุทธา ได้กล่าวว่าอุโภ ปิเจเตธัมมะดังนี้ได้กล่าวจี้ตามเม คือแรกตั้งแต่หัวตีเก้าลูกก็เข้ามาสู่คันธะมารดาแม่ก็มีเมตตาข้าขอดต่อลูกน้อยคืนวาน ใจติดผ่อนความเจ้ากลัวหนอเนาเครื่องขี่ยามเกิดมาหัวตีแม่ก็ลำบากก่อนพ้นจากคันธะมารดา แม่ก็อุ้มมาล้างสวยเมตตาโดยยุบเอาวางมือเบา ไฟเอื้องกว่าหนอเนื้อเจ็บในแพ้ออมใบสักแต่กลัวลูกได้ลำบากเจ็บเป็นตั้งน้ำเย็นและน้ำร้อนเข้าน้ำป้อนนมปั่นจอยเพื่อพันเผาแผ่แอบน้ำเหล้าขัดสี ลิ้นยงมีต่อมไตก็ปัดไหลนี่กาย ลักใส่ใจลูกเต่าก้อยบิดเขาใส่มือของกินถือเอาไว้แยมเจ็บไข้ลุมลา รีบหายาหาหมอบรีรอเมินจ้ากลัวลูกลาเป็นลาย การลูกบ่หายเงี้ยย้อยพ่อแม่ก็บ่หอยได้หลับนอนย้อนอาวรลูกน้อยจอยตามก้อยเคียงเฮ ลูกหายดีเมื่อยแล้วแม่จึงได้วางใจ พ่อแม่ยังได้ขายสอนลูกผิดและถูกสอนปันสองจอมขวัญพ่อแม่เจ้าชื่อว่าเป็นครูเก้าหัวเต อันว่าปิแต่มันดานั้นเล่าลักลูกเต่าใส่ใจ บ่มีภัยเปรียบได้ของลุ่มตายในโลกเครื่องบริโภคแน่แน่ก็แห่แม่ เลี้ยงลูกของบ่ถูกไข่แปงเต้าสะเวงสอใสตั้งลูกไม้พาลาตั้งจินป่าจินเปงก้อยบิดบี้เป็นกำของกินล้อมไหลแหล่สองพ่อแม่ก็แห่มา ตั้งวัตถุแผ่เสียฮือหนอเนื้อใส่ใจติสันใดก่อยก่อยบ่เว้นว่าอันใดถึงกะละวันใหญ่ก็ฮือไฟตั้งเหือนขยันเปลี่ยนได้เหียนหูตั้งมีวิแสอยู่กับโต น ย้อนว่ากลัวลูกน้อยได้ตามก้อยไปลุนอันว่าบุญคุณพ่อแม่มีหลายแลนามนา คือตั้งแต่เล็กเก่ามากำเนิดต่อเต้าเกิดเป็นคนจนลูกตนใหญ่แล้วก็กัดแก้วตั้งหา ถึงเจยบ้านลายแหลงพ่อแม่ก็จริงบางใจและนาเหตุนั้นผู้เป็นลูกเต้าตั้งหลายมวลหมู่กวนพ่ำหูจุหนุนถึงบุญคุณพ่อแม่อ่านลาแลนำนาผู้เป็นบุตรใหญ่น้อยกวนกึดขำถ้อยตามต่างกึดถึงปางเมื่อก่อนเรายังเด็กอ่อนสองขา สองปิตามารดาก็เมตตาเผยแผ่เลี้ยงเฮาแม่จนใหญ่ กวนเก็บใส่ในใจ ล่ำปึงไป ข้ามเจ้าอย่าแบบเศร้าอาธรรม บ่ฟังคำพ่อแม่อันสอนแก่ตนตัวมักปลากดกา จ้าเจ๋งดางมงาวเป็นคนผ่านดื้อด้านมักขี้ขานนอนวานการงานมันก็บ่สู่มักเอวอยู่ปีกมากินเป็นอาจินจะใจมักแบบใบลีปองลักเข้าของพ่อแม่บ่เว้นแหวไปขายได้สิบหายไว้วอดเป็นคนใบบอดพาลา คนดังนี้นะ กาหยาบเป็นคนบาปกาลีก่อนว่าตายนี้ภาคนาชีวิตจากเสียคน อกุศลหลอนไม้อันตนได้กระทำแม่จริงยังส่องแข่พ่อแม่จักพระกุฏแก่เลงหอนคือได้พระพานไปสู่ในที่อยู่อเวจี500 ปีเป็นเขตใดตู้ขเวทนา ส่วนยิ่งใจดอยนั้นเล่าผู้เป็นกูลเต้าลูกว่า ผู้เป็นลูกเต่าจุหนุนหูยังกุลพ่อแม่อันเลี้ยงตนตั้งแต่น้อยมา โห ลุมลาอุปถากบ่ฮือลำบากอันใดฮือปัจจัยเข้านาม เสียผ้าวัตถุหล่อพาลากายาผัวเป็นบาปต่อตนก่อนพ่อแม่ตนนั้นเล่ายังมืดเศร้าพาลาบ่มีศรัทธาผ่องแผ้ว ยังบัดเจียในเกี่ยวสามประการได้ขะหามกล่าวอู คือได้หูขี่ยาก็จวนกันมาบอกขาดเข้าอาวาสฟังธรรมมีศีลจำแปดห้าหูตังบาปกาเป็นโตดหูแจ้งโจทย์ตังดีหู เว้นหนีกำบาปอ่อนกายาพาโลน แม้นพ่อแม่ตนนั้นโสดบ่รู้ยังโตดมัวดำโดยมาชี้ตามกรรมอันตนียังหุ่มตีโดยตัณหาโดยอวิชชาโมหะมี โลภะหุ่มห่อบ่ตอบต่อเตตานอันเป็นสันดานแต่ทายย้อนกิเลสใหญ่บังออมกวนคอยกอมบอกแก้วหือหูข่าวกองดี ฮือพ่อแม่มีปัญญาละอวิชชามวลหมู่ยกตนขึ้นสู่กรรมฐานสมถะ วิปัสสนาญาณวิเศษคือกิเลสให้หนีเป็นกองดีผาเสริฐปาให้เกิดมงคลบันดังพระสารีบุตรตนองอาจได้ขาดปัญญาสอนยังปิดามารดาแม่เจ้า อันมืดเศร้าทะลนบ่หูยังสังขารเลยแลบ่หูต่างเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าบุญภายที่ไว้ก็สอนแม่ไทยหูเจงหูยังแห่งสังขารธรรม ว่าตุขัง อนิจจังอนัตตาอันว่าตุขานันสาย คือกองตุกใหญ่ตั้งมวลอนิจจังหูเผยแผ่ไปแม่อนัตตาก็ว่างเปล่าบ่ใจแต่เล่าตัวเฮา บ่ใจของเขาสักการผู้พาพังตามกาลเวลาหาเกณฑ์แสนบ่ได้ พระสารีบุตรที่ไว้สอนแม่มารดาหูยังเกิดแก่เจ็บตายผู้เป็นแม่ก็ละมิจฉา ทิฏฐิแต่ก่อนหูผ่อนให้ดีก็ตามดีแล้วก็ได้บังเกิดหันธรรมมีศีลนำจองหอยได้อยู่จื่นจ้อยไปลูนเจ้าตนบุญสอนแม่เฮอจักเผยแผ่จุหนุนตามตอบเต็มกุลเข้านา ม สัพพะพร่ำนมปานและแน ปันดองดังจักยิ่งใจย่อยน้อยผู้มักไฟหอยจุนูนหูเต้นกุลพ่อแม่โจยเผยเพกะตามการฮืออาหารเสียพา ตั้งเครื่องงานานาย้องยกยาเข้าน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยอุปถักไปข้ามเจ้า ชื่อว่าคืนนี้เก่าพ่อแม่ตอบแทนแก่สองขายามปิตามารดาแก่เท้า อิดอ่อนเข้าผิวแรงเปียที่เป่งเมื่อยคอย ก็อยู่ใกล้ดุมลาซอกหายาหาหมอบรีรอหมื่นจ้าอยู่ใกล้ทาปัดเป่าพาด เปลี่ยนผ้าเสีย ลูกน้อยช่วยโยบเนื้อที่เจ็บปวดก็ฮือปันหายก้อนกำลายแม่ตอดในแห่งห้องกายา ได้มอละนาละภาครับจิกจากเมืองคนลูกเตรียมโตนใหญ่น้อย ตั้งกึดคอยถึงกูลกระตำบุญไปลอดฮือพ้นจากพอดต่างหานกระตำบุญเสียแทรกตามกรรมหักประเพณีนับเป็นกองดีพาเสดปาให้เกิดเจยบาน ลองบ้านแห่นบาลีได้กล่าวว่าอัทาสิเมอากาสิเมยา ติเมตตาจะขาจะมีดังนี้ว่าคนหญิงใจย่อยน้อยมีใจฝอยค่อยคณิงหายังญาติกาพี่น้องอันตายจากห้องเมืองคนแม่สร้างกุศลน้อยใหญ่มากแล้วก็อุทิศฝากไปหา ย่องวงศาพ่อแม่ฮือสุขแก่เจยบานฮือได้ตามเข้าน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยฟังธรรมไปบ่ขาดบ่ประมาทเสียศีลเป็นอาจีนกึดหลอดบ่ละตอดกองเด แม้นหลายปีขวบเข้ายังกึดเล่าถึงกูลกะตำบุญหยาดน้ำอุทิศพร่ำไปหาเป็นกตัญญูตาเผยแผ่แก่พ่อแม่ของตนเป็นมงคลผ่าเสดปาให้เกิดสวัสดีอานิสงส์มีนักโสดนับได้60 โกดเป็นไม้ คนยิ่งใจหนุ่มเฒ่าใจ บ่เศร้าจุนู ลก็ตามบุญเผยแผ่ไปแห่ยังพ่อแม่ของตนเป็นกุศลได้สร้าง บ่ห่างห่างไกลลาเตียงจักแม่ช่วยก้อมหูหลวงลอมต่างผ่านได้เจยบ้านจากนี้ก่อนตายจากนี้เมืองคนก็ย้อนเอาตนไปเกิดในที่ผาเสริฐเกษมศรีได้สอดจะดีข้ามเจ้าสุขเตี้ยงเต้าคืนวันบ่แจ้และนานิทิตองขีญาสังวานาวิเศษจาห้องเหตุอานิสงส์ทำบุญไปหาพ่อแม่ผู้ตายก็บังคมสมเร็จเสด็จ
อันนมยังธรรมเทศนังสาธุกลังกโลมาเส สาธุสาธุ สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะคัมปติอิชิตัง ปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปานะระโสยถามณีโชติระโสยถาเอวังหุนตุดีแล อันจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุปะมังกะละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีในรัน นายประสงค์ทองสุขพร้อมครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลาน ศรัทธาจุผู้จุคนก็ได้สนงคงขายน้อมมายัง เคี่ยงตายอย่าตานภัตตาหารตังมวลฝูงนี้มาถวายเป็นตาน บัดนี้ตนตัวแห่งอาตมาก็มีธรรมะเมตตาปฏิอ้อยหน้ารับเอาแล้ว ภาระส่วนบุญกุศลอันนี้ก็ขอถวายเป็นตานอุทิศซัก ไปหายังดวงวิญญาณของนายสุจิต ทองสุขแม่ยามเมื่อตายก็ได้วางอารมณ์จิตใจไปบ่จากได้ไปตกภาคที่ใดที่หนึ่ง ก็ขอให้มารับภาระส่วนบุญกุศลบุญกินบุญตานอันนี้ก็ขอให้เขาเจ้าตั้งหลายให้ได้ออกจากที่ยากให้ได้พัดภาคจากที่ตุก ให้ได้อยู่สุขแจ่มใสให้ได้อาบได้กินได้อุปโภคได้บริโภคนั้นจุงจะมี แม้กำมักกำผาธนาแห่งเจ้ามุนราชทาอยู่ก็ขอให้มีใจไปไหนก็ขอให้มีโจกมีราบ ปราศจากโรคภัยอันตรายต่างๆใต้เหนือตกออกอย่าได้มาข้องมาปานก็ขอให้อยู่สุขกาย สุขใจ๋เจริญไปด้วยกิจก๋านงานต๋ำแหน่งหน้าตี้นับตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไป จุ่งประกอบไปด้วยวัตติธรรมตังสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ นั้นจุ่งจักมีเตื้องแต๊ดีหลี ดังภาษาบาลีว่า สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ